กว่าร้อยปีที่ผ่านมาโลกยานยนต์ขับเคลื่อนโดย3ขั้วอำนาจหลัก อย่างสหรัฐอเมริกา ยุโรป และญี่ปุ่น ซึ่งเป็นกลุ่มผู้สร้างระบบการผลิต วางรากฐานเทคโนโลยีและออกแบบวิถีชีวิตของผู้คนผ่านรถยนต์นะครับ แต่วันนี้อะไรเดิมๆกำลังสั่นสะเทือน เมื่อจีนไม่เพียงแค่ก้าวเข้ามาเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ แต่ยังเลือกเปิดเกมด้วยเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV และควบคุมซัพพลายเชนเต็มรูปแบบ รายการ Key Message ชวนสำรวจประวัติศาสตร์กว่า100 ปีของอุตสาหกรรมยานยนต์ ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของอุตสาหกรรม จนถึงยุคที่จีนกำลังเขย่าบัลลังก์เดิม รวมถึงร่วมกันมองไปข้างหน้าครับว่า Future Mobility ในโลกอนาคตข้างหน้าจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วประเทศไทยพร้อมกับอนาคตที่ว่านี้แล้วหรือยัง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบยานยนต์น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า คู่หูนักประดิษฐ์ชาวเยอรมันอย่างกอฟลีฟไดเลอร์และคาร์ลเบนซ์ต่อยอดพัฒนาเครื่องยนต์แบบสันดาปหรือที่เรียกว่า ICE ที่ย่อมาจาก Internal Combustion Engine ที่ใช้เชื้อเพลิงขับเคลื่อนด้วยน้ำมันเบนซินอย่างมีประสิทธิภาพในช่วงปี 1880 ถึง 1900 ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตรถยนต์ยุคใหม่ณเวลานั้นเลยครับ ช่วงปี 1903 อีกพื้นที่หนึ่งของโลกก็คือที่สหรัฐอเมริกา ชายที่ชื่อว่าเฮนรี่ฟอร์ดก่อตั้งบริษัทฟอร์ดมอเตอร์ที่เปลี่ยนโลกยานยนต์ครั้งใหญ่ เพราะเขาได้นำระบบผลิตแบบสายพานลำเลียงมาใช้เพื่อผลิตรถยนต์เป็นจำนวนมากครับ จากเดิมเมื่อก่อนที่ช่างทุกคนจะต้องมารุมสร้างรถทีละคันพร้อมกัน ก็เปลี่ยนเป็นการแบ่งงานกันทำโดยผลิตรถแบบ mass production ช่วยลดต้นทุนและเวลาซึ่งฟอร์ดสามารถลดเวลาผลิตรถยนต์ 1 คันจาก 12 ชั่วโมง เหลือประมาณ 90 นาทีครับ ส่งผลให้ราคารถยนต์ถูกลงเป็นประวัติการณ์และชนชั้นกลางในสหรัฐก็สามารถเข้าถึงรถยนต์ได้ง่ายขึ้น ขณะที่สหรัฐให้กำเนิดการผลิตแบบ mass production ให้กับวงการยานยนต์นะครับ ยุโรปก็มีบทบาทสำคัญในการให้กำเนิดวิศวกรรมสาขายานยนต์ เป็นแหล่งกำเนิดของแบรนด์รถยนต์ชั้นนำมากมายครับ อย่าง Mercedes-Benz BMW Audi และ Volkswagen และถ้ามองไปยังแต่ละประเทศ เยอรมันเขามอบมรดกให้กับอุตสาหกรรมนี้คืองานวิศวกรรม ฝรั่งเศสมอบมรดกการขับเคลื่อนล้อหน้าให้กับรถยนต์ ส่วนอิตาลีก็มอบมรดกด้านดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว คู่กับความหรูหราให้กับเรา ส่วนผู้เล่นคนสำคัญอีกหนึ่งชาติก็คือญี่ปุ่น ที่เริ่มมีบทบาทหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 แม้จะมีข้อด้อยใหญ่ๆ อย่างการขาดแคลนวัตถุดิบหลักอย่างเหล็กและน้ำมันเพราะว่าแพ้สงครามนะครับ แต่บริษัทโตโยต้าก็รับแรงบันดาลใจจากระบบสายพานการผลิตของฟอร์ดครับ ต่อยอดเป็นระบบการผลิตแบบ lean ลด waste หรือว่าลดการเสียเวลาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตจนสามารถผลิตรถยนต์ราคาถูกและก็ประหยัดน้ำมันครับ สร้างความโดดเด่นไม่ซ้ำกับสหรัฐและฝั่งยุโรป ก่อนได้รับความนิยมอย่างล้นหลามหลังปี 1973 เป็นต้นมา จากการที่โลกเผชิญกับวิกฤตน้ำมันจากสงครามในตะวันออกกลาง แต่วงการยานยนต์ที่มีผู้เล่นหน้าเดิมมาอย่างยาวนานกำลังสั่นคลอนด้วยการที่จีนเข้ามาร่วมเป็นผู้เล่นครับ ช่วงที่สหรัฐยุโรปและญี่ปุ่นกำลังโชว์ศักยภาพในอุตสาหกรรมยานยนต์ ในช่วงเวลานั้นจีนแทบไม่มีเทคโนโลยียานยนต์เป็นของตัวเองเลยครับ ยุคนั้นมันคาบเกี่ยวกับการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ในยุคของเหมาเจ๋อตุง จีนปิดประเทศและก็พึ่งพาเทคโนโลยีจากสหภาพโซเวียตเท่านั้น ข้อมูลจาก The Standard Wealth ระบุว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมในยุคเหมาเป็นไปอย่างเชื่องช้าครับ เทคโนโลยียานยนต์และวัสดุที่ใช้ประกอบรถมีความล้าหลังกว่าโลกตะวันตกอย่างมาก หลังสิ้นสุดยุคปฏิวัติวัฒนธรรม เติ้งเสี่ยวผิงกลับสู่อำนาจในปี 1978 จีนเริ่มเปิดประเทศต้อนรับทั้งทุนและเทคโนโลยีจากโลกตะวันตกรวมถึงญี่ปุ่นด้วยนะครับ แต่ถึงกำแพงภาษีจะสูงครับ แต่ว่าเนื่องจากจีนมีพลเมืองมากกว่า 1,400 ล้านคน และมีขนาดใหญ่กว่าไทยประมาณ 19 เท่าครับ จึงเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ทั้งประเทศจะต้องพึ่งพิงยานยนต์จากการนำเข้าทั้งหมด และเพื่อแก้ไขปัญหานี้ รวมถึงเรื่องการขาดดุลการค้าจากการนำเข้า พรรคคอมมิวนิสต์จึงอนุญาตให้บริษัทรถต่างชาติเข้ามาตั้งโรงงานในจีนครับ โดยมีเงื่อนไขว่าต้องมี partner หรือ Joint Venture กับบริษัทจีนด้วย การเข้ามาของบริษัทต่างชาติส่งผลให้อุตสาหกรรมยานยนต์จีนเติบโตอย่างรวดเร็วครับ ในช่วงปี 1994 จีนมียอดการผลิตรถยนต์ 1 ล้านคัน เป็นครั้งแรก หลังจากนั้น 8 ปี ก็สามารถเพิ่มยอดเป็น 2 ล้านคัน และใช้เวลา 45 ปีครับ ก้าวสู่การเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกยานยนต์ พร้อมกับเทคโนโลยีใหม่อย่างรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV ที่เปลี่ยนให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การเปลี่ยนผ่านสู่ยานยนต์ไฟฟ้าของจีนประกอบด้วยปัจจัยหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงปี 2008 จีนถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงสถานการณ์มลพิษจากรถยนต์ในกรุงปักกิ่ง เมืองที่มีความสำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ไหนจะมุมมองที่ว่าอุตสาหกรรมยานยนต์จีนถูกครอบงำ เพราะเงื่อนไขที่ตัวเองตั้งไว้อย่าง Joint Venture ทำให้บริษัทจีนไม่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองได้ รวมถึงข้อกังวลที่ว่าหากเลือกเดินตามรอยการพัฒนาเครื่องยนต์สันดาปก็เท่ากับเดินตามรอยญี่ปุ่นและชาติตะวันตก และคงยากที่จีนจะชนะ แล้วก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ ช่วงปี 2015 นี่เอง รัฐบาลจีนได้เริ่มโครงการที่ชื่อว่า Made in China 2025 โดยมีเป้าหมายเปลี่ยนประเทศจากผู้รับจ้างผลิตสู่เจ้าของเทคโนโลยีครับ มองรถยนต์เป็นอาวุธทางเศรษฐกิจ มุ่งเน้นกลยุทธ์เปิดหน้าน้ำใหม่ด้วยยานยนต์ไฟฟ้า พลังงานสะอาด วางแผนเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและผู้ควบคุมห่วงโซ่อุปทานการผลิตแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด รัฐบาลจีนสนับสนุนการผลิต EV อย่างจริงจัง ด้วยเงินอุดหนุนและสิทธิพิเศษครับ เช่นประชาชนสามารถซื้อรถ EV ได้ถูกกว่ารถสันดาป ออกป้ายทะเบียนสำหรับรถ EV ที่วิ่งได้ทุกวันและทุกเขตเมือง หรือการออกกฎหมายบังคับให้รถสาธารณะต้องเปลี่ยนเป็นยานยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น ขณะเดียวกันในช่วงทศวรรษ 2000 ครับ ประเทศคู่แข่งสำคัญของจีนอย่างสหรัฐที่ถือเป็นดินแดนแห่งโอกาสของโลกยานยนต์มาตั้งแต่ยุคบุกเบิกของเฮนรี่ฟอร์ดก็ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับ
Ladies and gentlemen, Mr. Elon Musk.
เราได้เห็นอีลอน มัสก์เปิดตัวบริษัทยานยนต์ที่ชื่อว่าเทสลาที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำยุคและก้าวกระโดดอย่างมาก การมาของเทสลาดึงดูดความสนใจจากจีนมากครับ เห็นได้จากเมื่อปี 2014 จีนเริ่มพูดคุยกับอีลอน มัสก์เรื่องการตั้งโรงงาน และปี 2019 Gigafactory หรือว่าโรงงานขนาดใหญ่ที่มีกำลังการผลิตแบตเตอรี่แพ็คจำนวนมหาศาลของเทสลาก็ถูกตั้งขึ้นในเมืองเซี่ยงไฮ้พร้อมกับข้อยกเว้นพิเศษที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับ อย่างการที่สีจิ้นผิงอนุมัติให้เทสลาตั้งบริษัทผลิตรถโดยไม่ต้องมี partner เป็นคนจีนเลยทำให้เทสลาเป็นบริษัทรถยนต์ต่างชาติแห่งแรกที่เป็นเจ้าของโดยต่างชาติ 100% เหตุผลที่จีนยอมยกเว้นกฎเหล็กให้เพราะการที่เทสลาเข้ามาตั้งโรงงาน ก็จะทำให้จีนได้เรียนรู้วิทยาการ การบริหารจัดการ การผลิตและซัพพลายเชนของอีลอน มัสก์ทุกขั้นทุกตอนผ่านโรงงานที่เซี่ยงไฮ้ครับ และในที่สุดเมื่อปี 2024 ยอดการขายรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกกว่า 60% ก็มาจากจีน รวมถึง BYD บริษัทเอกชนจากเมืองเซินเจิ้นก็กลายเป็นผู้ผลิตยานยนต์ EV มากที่สุดในโลกแซงหน้าเทสลาได้สำเร็จครับ คุณธนเทพธเนศนิรัตใสหรือว่าจิมมี่เฮดไลท์แม็ก มองว่าการเข้ามาของ EV จีนมีทั้งข้อดีและก็ข้อสังเกตที่จะต้องพิจารณาให้รอบด้านครับ เพราะแรงจูงใจในการส่งออกรถของจีน ส่วนหนึ่งก็คือการหาทางรอดหรือว่าหนีตายทางเศรษฐกิจ เนื่องจากนโยบายกำแพงภาษีของสหรัฐและยุโรปที่เป็นส่วนสำคัญให้ไทยและเอเชียกลายเป็นตลาดระบายสินค้าของจีนขนาดใหญ่ครับรวมถึงการที่ไทยเคยมีนโยบายภาษีนำเข้า 0% คุณจิมมี่มองว่ามีส่วนทำลายอุตสาหกรรมรถยนต์ไทยที่สร้างกันมาอย่างยาวนานกว่า 50 ปี ทำไมเขาถึงกังวลแบบนั้นหนึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดคือวัฒนธรรมของนักลงทุนจีนที่แตกต่างกับชาติอื่นครับบริษัทต่างชาติจำนวนไม่น้อยมักจะมาพร้อมกับการสอนงานและก็ตั้งใจให้ประเทศที่ลงทุนเติบโตไปด้วยกันแต่เขาตั้งคำถามว่าเราอาจจะยังไม่ได้เคยเห็นสิ่งนี้จากจีนครับ ไหนจะเป็นปัญหาหลังการขายอีกนะครับและก็ความรับผิดชอบที่มีตัวอย่างให้เห็นชัดแล้วกับกรณีของเนต้า บริษัทรถยนต์จีนที่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลไทยแต่ปิดบริษัทหยุดดำเนินงานในไทยไปแล้วครับนี่ยังไม่นับรวมเรื่องของความเสี่ยงของผู้บริโภคต่อแบตเตอรี่ EV ที่มีราคาแพงรอคิวก็นานแล้วก็ยังถูกควบคุมโดยผู้เล่นต่างชาติ
พี่มองเรื่องนี้จากคนนอกมาตลอดและรวมทั้งกับในฐานะที่พี่มองในอุตสาหกรรมนี้มาตลอด ฝรั่งแน่นอนอยากหาเงินอยากหารายได้ แต่อย่างน้อยเขามาพร้อมกับสอนวิธีการทำงานให้คนไทยว่าวิธีการทำงานที่ดีเป็นอย่างไร ญี่ปุ่น เวลามาลงที่เมืองไทยเขาก็ต้องการให้เมืองไทยโตไปพร้อมๆกับเขา เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเขาแน่นอนทุกคนทุกประเทศเอากำไร แต่สิ่งที่ยูจะแบ่งปันให้กับคนท้องถิ่นเมื่อยูมาลงทุนน่ะ ยูทำอะไรบ้าง คำถามคือเราเคยได้ยินเรื่องนี้จากจีนบ้างไหมอะ คือณวันนี้อุตสาหกรรมนี้มันกำลังจะพังเพราะไอ้นโยบายที่เปิดให้จีนเข้ามา 0% แบบนี้ใครรับผิดชอบ คุณจ่ายเงินภาษีให้เนต้าไปคำถามทุกวันนี้เนต้าไปไหน บินกลับประเทศไปหมดแล้ว นี่คือตัวอย่างแล้วนะเรามีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะเราจะมีตัวอย่างอีกเท่าไหร่ที่จะตามมาหลังจากนี้ยังเป็นคำถามอยู่ การทำธุรกิจกับคนจีนนั้นน่ะพูดกันตามตรงนะเรายินดีและเราเปิดกว้างสำหรับคนจีนที่มีเจตนาดีอยากลงทุนอยากให้ประเทศเราเข้ามาดี แต่เราต้องมีมาตรการในการจัดการและ control อย่าให้มันเกิดความเสียหายแบบนี้กับหน่วยงานภาครัฐบาลและประชาชนของคนไทยอีกคำถามคือ มีรัฐบาลไหนไหมที่จะพูดถึงประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องราวเหล่านี้คำตอบคือฉันยังไม่เห็นเลย
เมื่อ EV เข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์ ในช่วงเวลาหนึ่งเรามักได้ยินคำพูดที่ว่า สันดาปกำลังจะตาย บริษัทรถเจ้าเดิมกำลังจะเจ๊ง เพราะว่าปรับตัวไม่ทันกับ EV จีน และรถยนต์ไฟฟ้าจะเข้ามาแทนที่ตลาดทั้งหมด ซึ่งคุณจิมมี่ไม่ได้เห็นด้วยกับการตัดสินแบบภาพรวมที่ว่านี้ครับ เขามองว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ต่อไปจะเป็นแบบผสมผสานครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สันดาปไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริดหรือว่า EV ก็จะอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันนี้
ถ้ามองภาพทั้งโลกมันไม่สามารถจะเทไปเป็น EV ได้ทั้งหมด เอาแค่ทางเหนือของประเทศไทยก็พอ ตอนฝนตกน้ำท่วมหนักๆคุณจะเอาไฟที่ไหนมาปั่นไฟให้กับรถไฟฟ้าอย่างเพชรบูรณ์ปลูกไร่สตรอเบอรี่ ทุกวันนี้จะใช้รถ EV ในการที่จะไปขนสตรอเบอรี่หรือเปล่าก็ไม่ คุณไปดูในท้องไร่ท้องนาตรงนั้นสิ รถกระบะมีแต่โตโยต้ามีแต่อีซูซุและเครื่องดีเซลด้วยกันทั้งนั้น ถามว่าจะให้ประชากรตรงนั้นเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าไหม บรรดาเจ้าของสวนเหล่านั้นก็บอกว่าไม่ เพราะอะไร อย่างน้อยถ้ารถมีปัญหาฉันซ่อมเองได้ ถ้าเป็นรถ EV ถามหน่อยเหอะ คนเหล่านั้นซ่อมเองได้ไหม ไฟช็อตดูดตายกันพอดี สุดท้ายแล้วไม่ใช่ทุกประเทศที่เหมาะกับการใช้รถ EV เสมอไป โครงสร้างทางสังคม Infrastructure รวมทั้ง Landscape ผังเมือง แล้วก็ลักษณะการดำเนินชีวิตของคนในแต่ละท้องถิ่น ก็มีผลต่อการเติบโตของรถยนต์ในแต่ละกลุ่มประเภท
สรุปง่ายๆคือเราผ่านยุคที่ผู้คนเลิกถกเถียงกันแล้วครับว่าสันดาปจะหายไปแล้ว EV จะมาแทนที่ แต่สิ่งที่คนในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์เขาพูดถึงกันมากที่สุดตอนนี้ เขาให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงของฮาร์ดแวร์เป็นซอฟต์แวร์ครับ สิ่งนั้นนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Future Mobility คู่กับการทำเมืองแบบ Smart City เพื่อให้เมืองรองรับกับนวัตกรรมที่เราเห็นกันในปัจจุบัน อย่างการขับขี่อัตโนมัติ ระบบเปลี่ยนเลน ถอยรถเข้าซองได้เอง และการทำงานที่ใช้ AI เข้ามาแทนเป็นจำนวนมาก ในมุมมองของคุณจิมมี่การเพิ่มซอฟต์แวร์ในรถยนต์ ส่วนหนึ่งก็คือความพยายามเพิ่มมูลค่า ดึงดูดลูกค้าเจเนอเรชันใหม่ๆ อย่างกลุ่ม Gen Z หรือว่ากลุ่ม Tech Savvy แต่เวลานี้ผู้คนจำนวนมากยังต้องการแค่ความคุ้มค่าและต้นทุนการบำรุงรักษาที่ต่ำครับ รวมถึงผู้ผลิตรถยนต์ที่ผันตัวเองไปเป็น Mobility Provider ก็ต้องคำนึงถึงความพร้อมของผู้บริโภคในตลาดที่มีอยู่หลากหลายด้วยครับ
แต่อย่าลืมนะ โลกเราไม่ได้มีแค่คนกลุ่มนั้น โลกเรายังมีคนกลุ่มใหญ่ยังมีประชากรอีกเยอะ ที่ยังคงต้องการแค่ความคุ้มค่าในการใช้รถ ต้องการรถที่อาจจะแค่ low cost of maintenance อาจจะต้องการแค่รถที่เดินทางจากจุด A ไปจุด B และเขาไม่ได้ต้องการอะไรก็ตามที่เป็นเทคโนโลยีล้ำขนาดนั้นเสมอไป บางคนกลัวเรื่องการซ่อม บางคนกลัวเรื่องว่าถ้าจู่ๆซอฟต์แวร์เหล่านั้น มันไปเกิด error ในขณะที่คุณกำลังวิ่งรถอยู่ จะทำยังไง มันยังมีเรื่องพวกนี้ที่เรายังต้องหาคำตอบ
คุณจิมมี่แบ่งปันข้อมูลกับเราครับว่า เวลานี้ผู้ผลิตรถยนต์แบบดั้งเดิมกำลังเริ่มเปลี่ยนตัวเองเป็น Mobility Provider อย่างค่อยเป็นค่อยไปครับ เช่น Toyota ก็พัฒนารถบัสไฟฟ้า และสกูตเตอร์สำหรับผู้สูงอายุ และมีโครงการที่ชื่อว่า Woven City เพื่อทดลองระบบ Smart City ที่ในโลกฝั่งตะวันตกอาจมองไปถึงขั้นที่ว่ารถสามารถขับเคลื่อนออกไปทำงาน เป็นแท็กซี่หรือบริการส่งของได้เอง เมื่อเจ้าของจอดรถทิ้งไว้ หรือระบบ Car Sharing บริการที่ให้ผู้คนแบ่งปันรถยนต์กันใช้ในระยะเวลาสั้นๆ ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือครับ แต่ต้องยอมรับว่าภาพฝันที่เรียกว่า Future Mobility เวลานี้ยังเหมาะสำหรับเมืองใหญ่ที่มีผังเมืองที่ดี และมีการเคารพกฎจราจรสูงครับ แต่จะเผชิญความท้าทายอย่างมากในสภาพการจราจรที่ซับซ้อน และมีมอเตอร์ไซค์จำนวนมาก อย่างเช่นที่อินเดีย ไทย และเวียดนามครับ
จีนเราเริ่มเห็นมานานแล้ว เพราะว่าจีนเองเนี่ยด้วยความที่ประเทศของเขาเป็นคอมมิวนิสต์เพราะฉะนั้นเนี่ยการควบคุมประชากรของเขา มันจะทำได้ค่อนข้างเข้มข้นมากกว่า PDPA ถูกละเลย ซึ่งพอ PDPA ถูกละเลยปุ๊บกลายเป็นว่าการทำเทคโนโลยีอะไรก็ตามต่างๆ ที่จะ control เรื่องของ traffic เรื่องของอะไรต่างๆของจีนเนี่ย เหมือนจะทำได้ดีกว่า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆว่าระบบนำทางของรถในจีนทุกวันนี้คุณวิ่งไปเนี่ยคุณจอดติดไฟแดง หน้าจอคุณจะรู้เลยว่า ไฟแดงนั้นจะนานกี่วินาที มันจะขึ้นที่หน้าจอรถคุณได้เลย คือจีนมันล้ำไปทางขนาดนั้นแล้ว แต่ว่าในประเทศอื่นมันอาจจะยังทำไม่ได้ขนาดนั้น เพราะเรื่อง PDPA ด้วยส่วนหนึ่ง ที่ในอเมริกาหรือที่เขาใช้ได้เพราะว่าโครงสร้างผังเมืองของเขามันเป็นบล็อกๆ เพราะฉะนั้นในแง่ของการ mapping ในแง่ของการทำเรื่อง Big Data ต่างๆ มันยังพอทำได้ ในการกำหนด route กำหนดอะไรต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคือคนของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเคร่งเรื่องกฎหมาย เพราะฉะนั้นเรื่องการข้ามถนนจุดป้ายสัญญาณทุกอย่างมันชัดเจน แต่คุณลองเอาแบบนั้นมาใช้กับอินเดียกับเมืองไทยสิ หรือไม่ต้องอื่นไกลเวียดนาม มอเตอร์ไซค์วิ่งกันขนาดนั้น ระบบคอมพิวเตอร์มันคงงงตายชักหรือว่าเอ้ยฉันจะทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้โห นี่ก็เป็นอีกความท้าทายหนึ่งที่คนทำซอฟต์แวร์จะต้องแก้ปัญหานี้ และบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถามว่าความเป็นจริงเนี่ยกว่าเราจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย ต่อให้จะบอกว่ามีบริษัทที่พยายามจะทำซอฟต์แวร์ถึงขนาดนั้น อย่างที่บอกอะ่ะ มันมีเรื่องของกฎหมายของแต่ละประเทศ การยอมรับของผู้คน ความคุ้นชินต่อเทคโนโลยีของคนใน generation ต่างๆ ในสังคมที่ ยังมีคำถามกันอีกเยอะเลย ทั้งหลายทั้งปวงแล้วผมมองว่ายังไงก็ตามโลกจะขับเคลื่อนไปในทางนั้น รถยนต์ที่ใช้ซอฟต์แวร์เยอะๆ ยังไงมันก็มา เพียงแต่ว่า 1. มันอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปที่มันจะมา 2ไม่ใช่ทุกประเทศที่พร้อมกับการใช้รถยนต์ซึ่งมีซอฟต์แวร์แบบนั้น มันยังมีอีกหลาย ๆ องค์ประกอบปัจจัยที่ยังต้องมาประกอบกันต้องมาคุยกันอีกเยอะ เราจะได้เห็นของพวกนี้แน่ ๆ ในช่วงอายุขัยของเราแน่นอน และต้องอยู่ที่การคิดของรัฐบาลใน generation ต่อไป ด้วยว่าเราตั้งใจที่จะยกระดับเมืองของเรากับประชากรของเรามากน้อยแค่ไหน นี่คือเรื่องที่ยังเป็นคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้เลยสักคน
อนาคตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครผลิตรถได้มากที่สุดครับ แต่อยู่ที่ว่าใครจะออกแบบระบบเศรษฐกิจ เทคโนโลยี รวมถึงเมืองให้รองรับกับ Future Mobility ได้ก่อนกัน การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของรถยนต์ แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านของโลก หนึ่งศตวรรษที่ผ่านมาเราเห็นผู้เล่นเดิมสร้างโลกยานยนต์ขึ้นมา แต่หนึ่งทศวรรษจากนี้ครับ เราอาจจะได้เห็นผู้เล่นใหม่ เป็นผู้เขียนกติกาใหม่ และนี่คือช่วงเวลาที่เราทุกคนซึ่งรวมถึงคนไทยด้วย ต้องตัดสินใจครับว่าจะอยู่ตรงไหนในเกมนี้
The Standard Economic Forum 2025 Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย 5-7 พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน 3 วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง 1,990 บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด 3 วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ Zip Event